สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆช่อง modsunk channel ทุกๆท่านนะครับ เมื่อคืนนี้มีผลการแข่งขันฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่ 26 พฤศจิกายนที่ลงสนามอยู่หลายคู่ เดี๋ยวไปดูกันว่าแต่ละคู่นั้นสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ผลฟุตบอล เอเอฟซี แชมเปี้ยนส์ ลีก วิสเซลโกเบชนะเซนทรัลโค้ชมาริเนอร์ส3-2 อูซานฮุนไดพ่ายกับด้านเชียงไฮ้พอร์ต1-3 บุรีรัมย์ยูไนเต็ดพ่ายคาวาซากิฟรอนตาเล่0-3 ซานตงไทซานชนะยะโฮดารุทักซิม1-0 อันซอตาพ่ายกับด้านอาวาเซน1-3 และอันซาร์เสมออันฮิลาส1-1 ผลฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษ เบอร์ลี่ชนะโคเวนทรีซิตี้2-0 นอริชซิตี้ชนะพีมัต6-1 เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดชนะออกฟอร์ดยูไนเต็ด3-0 สโต๊กซิตี้เสมอเพสตันนอร์ทเอนด์0-0 วัตฟอร์ดชนะบริสตอลซิตี้1-0 ฮัลซิตี้พ่ายเชฟฟิลด์เวนเดย์0-2 และซันเดอร์แลนด์เสมอเวสต์บรอมวิชอัลเบียน0-0 ผลฟุตบอลลีกวันของอังกฤษ เบอร์ตันพ่ายชาลตัน0-1 บริสตอลโรเวอร์พ่ายแบล็กพูล0-2 บาร์นลีย์เสมอเรดดิ้ง2-2 วีคอมชนะเมนฟิลด์1-0 เอ็กเชเตอร์ซิตี้พ่ายเบอร์มิงแฮมซิตี้0-2 แคมบริดจ์ยูไนเต็ดเสมอโบตัน1-1 เลตันโอเรียนพ่ายฮันเดอร์ฟิลด์ทาวน์0-2 วีแกนชนะนอร์ทแฮมตัน2-1 และเล็กแฮมชนะลิงคอนซิตี้1-0 ผลฟุตบอลลีกทูของอังกฤษ วอร์ซอเสมอบอมรี่2-2 และทรานสเมียร์โรเวอร์พ่ายกับด้าน AFC วิมเบิลดัน0-2 ผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดที่ 4 สปาร์ตาปรากพ่ายกับด้านแอตเลติโกมาดริด0-6 สโลวานบราติสลาวาพ่ายกับด้านเอซีมิลาน2-3 อินเตอร์มิลานชนะอาเบไลซิก1-0 สปอร์ติ้งลิสบอนพ่ายกับด้านอาร์เซนอล1-5 ยังบอยพ่ายกับด้านอตาลันตา1-6 บาเยิร์นมิวนิกชนะปารีสแซงต์แชร์แมง1-0 แมนเชสเตอร์ซิตี้เสมอเฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัม3-3 บาร์เซโลนาชนะแบส3-0 และไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นชนะเรดบูลซาลซ์บวร์ก5-0 ผลฟุตบอลสกอตติชพรีเมียร์ชิพฮิเบอร์เนียนเสมออาบาดีน3-3 ปิดท้ายกันด้วยผลฟุตบอลเซกุนด้าลีกาของสเปน อามาเรียชนะกอร์โดบา4-0 ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่ 26 พฤศจิกายนให้ทุกท่านได้ติดตามและรับชมนะครับก่อนจากกันวันนี้นะครับฝากทุกท่านครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับ Channel modsunk กันด้วยเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเราและเป็นกำลังใจให้กับเราได้ทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ